อาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเชิงสะพานท่าข้ามอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับนายอนุพงศ์ วาวงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับเปิดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้จังหวัดลำพูนครั้งที่ 1 โดยมีปลัดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูนนายอำเภอปลัดอำเภอร่วมสังเกตการณ์ มีการจัดโซนให้บริการประชาชนครับได้แก่โซนรับเรื่องไก่เกลี่ยจากทั้ง 8 อำเภอโซนให้ความช่วยเหลือจากศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน สำนักงานธกส.จังหวัดลำพูนธนาคารออมสินสำนักงานคลังจังหวัดลำพูนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนและสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำพูนและโซนให้คำปรึกษาด้านกฎหมายครับจากสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์สำนักงานยุติธรรมจังหวัดและสำนักงานบังคับคดี คุณผู้ชมครับจังหวัดลำพูนครับเปิดรับลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะครับมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปีแล้วครับคุณผู้ชมจนถึงวันที่ 13 มกราคมปีนี้ครับ มีลูกหนี้แสดงตนเข้ารับการแก้หนี้นอกระบบแล้วครับจำนวน 784 คน เจ้าหนี้ครับอยู่ที่ 789 คน มูลค่าหนี้กว่า 58 ล้านบาท ทางนี้ครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับได้เน้นย้ำ 4 กระบวนการในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ได้แก่ครับ 1. ไกล่เกลี่ยหนี้โดยคณะกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้ระดับอำเภอ 2. การบังคับใช้กฎหมายโดยตำรวจและหน่วยงานด้านกฎหมาย 3. การนำลูกหนี้เข้าสู่ระบบโดยธนาคารของรัฐและ 4 ครับการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อให้ประชาชนมีรายได้ไปชำระหนี้ สำหรับกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ของจังหวัดลำพูนครั้งต่อไปครับจัดที่ ที่ว่าการอำเภอป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับในวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ก็คือตั้งแต่ 8:30 น.นะครับไปจนถึงบ่าย 3 โมงครับ